วัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดจีนมา หิ้วมาได้แค่นี้เพราะว่ามันหนักค่ะ หิ้วหมาด้วย หิ้วของด้วย ดูค่ะ เสียดายเงินมาก คิดว่าเป็นเขียวเสวยนะคะ ลูกนี้ 14 เหรียญ 45 เซนต์ เกือบ 15 เหรียญ ดูสิคะเนี่ย จะไม่ซื้ออีกเลยค่ะ แล้วก็แก้วมังกรลูกเนี้ย 14 เหรียญ 75 เซนต์ เนื้อสีชมพูนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ส้มเขียวหวาน หกลูกเกือบ 10 เหรียญ <coughs> โอ้ ขออภัยนะคะ <coughs> พอพูดแล้วมันระคายคอ ซื้อแก่นตะวันมาด้วยค่ะ แก่นตะวัน <coughs> อุ้ย ไปหยิบลูกนี้มาดูสิ <coughs> ขออภัยค่ะ แก่นตะวันซื้อมาทั้งหมด 6 เหรียญกว่าค่ะ เขาขายพาวละ 2 เหรียญ 99 ถั่วอันนี้คงจะหวานนะคะ เขาเรียก jack bean 7 เหรียญกว่านะคะ โอ้โห มะม่วงทำไมมันแพงจัง เขาขายพาวละ 9 เหรียญ 99 ค่ะ ส่วนพวกนี้เป็นปลาหมึก อันนี้ก็ขายตามน้ำหนักนะคะ ปลาหมึกก็ค่อนข้างแพง อันนี้ก็ 16 เหรียญแล้ว เขาชั่งตามน้ำหนัก อันนี้ 19 20 อันนี้ 18 80 ค่ะ โอ้โห ใครๆ เขาเดินมา เขานึกว่ามะม่วงนั้นคือ เขานึกว่ามะม่วงนั้นคือมะละกอนะคะ เห็นตอนแรกยังนึกว่า โอ้ย มะละกอ เหมือนกันเลยค่ะ มะม่วงเกือบ 15 เหรียญ มะละกอ 3 เหรียญ 22 เซนต์ จะไม่ซื้ออีกเลยค่ะ คนอื่นคงว่าไม่แพงนะคะ แต่นี่มันแพง ไม่ซื้ออีกค่ะ เชอร์รี่นี่ 9 เหรียญกว่าค่ะ โอ้โห ใครที่อยู่นิวยอร์กอยากชิมก็ไปซื้อได้นะคะ พาวละ 9 เหรียญ 99 เขาเขียนว่า Thai mango แพงจริงๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ อันนี้อะไรนี่ นึกว่าชื่อภาษาอังกฤษ โอ้ยนึกว่าชื่อภาษาไทย ดูดูดู Product of ที่ไหนคะเนี่ยทำจากไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นค่ะ นี่แหละค่ะ ซื้อมันมะละกอมา จะกินกับกุ้งฝอย มันคงเป็นกุ้งฝอยนะคะเนี่ย4เหรียญ50จำได้สมัยเด็กๆน่ะ กุ้งฝอยที่เอาไปตากแดดแห้งๆนะคะ สมัยนั้นนะเขาจะกินกุ้งฝอยอันนี้ค่ะ กินกับส้มตำโอ้เกลือนี่ก็แพง ฮิมาลายันเนี่ย7เหรียญ75แพงนะคะ เพราะตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์เนี่ย ขายของแพงอยู่แล้วค่ะ นี่ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ